ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มาสอนนะฮะ แต่ จะมาพูดอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับคนคนนี้นะฮะ คนคนนี้เขา ชื่ออะไรผมไม่รู้ อยู่ที่ไหนผมไม่รู้นะฮะ แต่ วันนี้ทำให้ผมเคืองมากเลยอะ บอกตรงนะ ผม ผม ผมเคืองมากจริงๆนะเนี่ย มือไม้สั่นใจเต้นแม่งนะเนี่ย โอ้โห คือ มัน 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 มันไม่น่าเกิดมาอยู่เมืองไทยอ่ะ บอกตรงอ่ะ เออ คือไม่ ไม่มีอะไรจะด่ามันแล้วอ่ะ คือมันด่าไปก็ไร้ประโยชน์นะ อยากให้มันมาเห็นไอ้คำพูดที่ด่ากันไปนะ แต่ว่า มันคงจะอ่านนะเนอะ คือเรา เรามาดูข้อความมันกันว่า ว่ายังไงอะ ว่า โอ้โห มันทำให้ผมเคืองอ่ะ ดูดิ ดูได้ ดูได้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
สวัสดีโซเชียลแคม ไม่มีอะไรมากหรอก เพียงอยากจะบอกว่า เกลียดผัวหมาอีทองแดง ที่ชื่อไอเฮียภูมิพล ไม่ชอบผัวไอเฮียหมาทองแดงภูมิพล
อืมสัตว์
อยากจะบอกว่า รักควีนอลิซาเบธมาก ไม่นอกใจ รักควีนอลิซาเบธที่สุด ไม่นอกใจด้วย แต่เกลียดผัวอีหมาทองแดงภูมิพล นี่แหละ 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 บายบาย
เห็นไหมฮะ ก็แค่ แค่เห็นหน้าแม่งผมก็ โอ้โห แม่ง คือแค่เห็นหน้าผมก็เกลียดแม่งโคตรสุดๆแล้วอะ โคตรของโคตรแม่งโคตรพ่อสุดๆเลยอะ บอกตรงเลยนะคือ มัน มันไม่น่าจะอยู่เมืองไทยอะ คือ โอ้ แม่งเอ้ยไม่มีอะไรจะพูดฮะ คือ ก็ ก็ดูดูกันเอาเองนะฮะ คือ อื้อหือ แม่ง โอ้โห สถานการณ์ตอนนี้ผม แม่งคือ อื้อหือ ถ้าอยู่ใกล้ๆ ถ้า ถ้ารู้ที่อยู่แม่งบ้านอยู่ไหนเนี่ย อาจจะมีกันบ้างนะฮะ คือเคืองจริงๆ อันนี้ โอ้โห ไม่ไหวฮะ คือ อื้อหือ ไม่มีอะไรจะพูดนะ ก็ ก็อยากจะบอกว่าก็เออ ถ้า ยังไงก็ช่วยช่วยแชร์วิดีโอนี้ไปนะฮะ ไม่ให้มันอยู่ในประเทศไทยฮะ คือ มันเป็นสวะ เศษสวะ มันเป็นเศษสวะของ ของโลกเลยมั้งเนี่ย ของ อื้อหือ เศษยิ่งกว่าเศษสวะ บอกตรงอ่ะ โอ้โห แล้วทางบ้านมันสอนยังไงมาวะเนี่ย คือ โอ้โห อันนี้เราต้องยอมรับเขาจริงๆนะฮะ เขาอาจจะ อ่า สติฟั่นเฟือนด้านความรับรู้ของทางสังคม หรือต้องการ ต้องการดังอ่ะ คนอยากดังอ่ะ เข้าใจป่ะ คนอยากดังอ่ะ เข้าใจป่ะ คนอยากดังอ่ะ คนอยากดังอ่ะ มันทำได้ทุกอย่าง เข้าใจเปล่า ไอ้ คือเรียกร้องความสนใจจาก จากสังคมอ่ะ ทางบ้านไม่มีใครสนใจแล้วมั้งเนี่ย ฮะ ทางบ้านไม่มีใครสนใจเลย เลยต้องการเรียกร้องความสนใจจากสังคมให้ตัว ให้ตัวเองขึ้นระดับ อยากดัง ฮะ อยากดัง สงสัยแม่งสมัครงานหลายที่แล้วไม่มีคนรับแล้วด้วยเนี่ย เหี้ย แม่ง โอ้ ไม่ไหวฮะ มีอาชีพเดียวที่มันรับ ที่มันทำได้นะฮะ ผมรู้อาชีพอะไร เป็นกะหรี่หน้าปากซอยฮะ รับรองเลย ลูกค้าเพียบ มึงได้โบแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> โอ้โห คือ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ อย่างที่บอกไป ฝาก ฝากช่วย ช่วยกันแชร์เยอะๆ นะฮะ <laughs> แหม